I'm finally facing it all, fearless.
สวัสดีครับผมพบกับผมจานก๊อตแล้วครับแล้วนี่เราอยู่กันในช่อง SCOTTFITT Channel วันนี้ผมมีโปรแกรมฝึกพื้นฐานของการออกกำลังกายทุกประเภทนะครับ หรือว่า นักกีฬาทุกประเภทสามารถนำไปใช้ได้นะครับ และวันนี้เรามีแขกรับเชิญคนหนึ่งนะครับ ดีกรีเป็นอดีตนักกีฬาวอลเลย์บอลเยาวชนทีมชาติไทยนะครับ ที่จะมาร่วมออกกำลังกายกับเรา สวัสดีครับผม เพื่อนผมเองนะครับ คนนี้เรียนมาด้วยกันตั้งแต่ มัธยมยันมหาลัยนะฮะซึ่งก็เจอกันตลอดไปไหนมาไหนด้วยกันนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลย
Okay.
เดี๋ยวเราจะให้คุณอุ้มแนะนำเขาเป็นใครมาจากไหนนะครับ
ชื่ออุ้มครับ เพื่อนสกอตนะครับ เรียนด้วยกันนะครับ คณะศึกษาศาสตร์ครับผม
โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เรามีโปรแกรมฝึกเล็กๆน้อยๆนะฮะเริ่มจากการทำสเต็ปเท้าหรือว่าการดิวแล้วก็การเข้าสู่สเต็ปโดยใช้อุปกรณ์ ที่เขาเรียกว่าเป็นจุด marker กระโดดที่นักกีฬาฟุตบอลหรือว่ากีฬาหลายๆประเภทที่นิยมใช้กันนะครับ เดี๋ยวเราไปยืดกล้ามเนื้อและทำสเต็ปดิวกันเลยครับ
Okay.
โอเค ก็เสร็จแล้วนะฮะ สำหรับการดิวประมาณ 4-5 ท่าใช้ระยะเวลาประมาณ 10-15 นาทีนะครับ เป็นการอบอุ่นร่างกาย เพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่โปรแกรมฝึกต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ท่าที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับ มีทั้งหมด 5 ท่าด้วยกันนะครับ ท่าที่ 1 เป็นท่าวิ่งข้ามรั้ว ท่าที่ 2 เป็นท่าวิ่งข้ามรั้วเหมือนกัน แต่จะมีการย้ำสเต็ปอยู่1สเต็ปนะครับ ท่าที่ 3 เป็นท่าสไลด์ออกทางด้านข้างนะ ท่าที่ 4 เป็นท่ายกเข่าสูง ยกข้ามรั้วนะครับ และท่าสุดท้ายท่าที่ 5 จะเป็นการกระโดด1สเต็ปข้ามรั้วนะครับ โอเค คุณอุ้มพร้อมไหม
Yeah, ready.
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยคุณอุ้มมายืนเป็นตัวอย่างก่อน นี่ครับจะให้คุณอุ้มนะ เป็นพรีเซนเตอร์ของเรานะครับ โดยท่าแรกจะเป็นท่าวิ่งข้ามรั้วนะครับคุณอุ้ม วิ่งข้ามรั้ว1สเต็ป โอเค จากนั้นเราก็ไปวิ่ง สตาร์ทที่เดิม 2 วิ่งข้ามรั้ว2สเต็ปไป ท่าที่2นะครับ ท่าที่3ท่าสไลด์ ท่าที่4ยกเข่าสูงด้านข้าง ต่อไปสลับข้างเป็นข้างซ้ายนะ อัพ ท่าสุดท้ายกระโดด ไม่ต้องรีบกระโดดนะกระโดดช้าๆ เหวี่ยงแขนด้วยอย่าลืมว่าเราต้องเหวี่ยงแขนด้วยนะครับ โอเคครับผมก็ฝึกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับวันนี้นะครับโปรแกรม Basic Movement หรือว่าเป็นสเต็ปพื้นฐานของนักกีฬานะครับ5ท่าด้วยกันนะครับวันนี้ก็เหนื่อยมากผมก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายพาเพื่อนมาออกกำลังกายนะครับวันนี้เพราะว่าเพื่อนช่วงนี้ก็ทำงานก็ไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเอง
ใช่ครับผม
อยากมีคนดูแลหรือเปล่า
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วคนละเรื่องแล้วตัดเลยคัดเลยคัดเลย
โอเคนะครับ นี่เดี๋ยวไปคัดให้
<laughs> หยอกหยอกหยอก
สำหรับใครที่ชื่นชอบหรือว่ามี ความคิดเห็นต่างๆสามารถคอมเมนต์ลงในข้างล่างได้นะครับ ส่วนใครที่อยากติดตามหรือรับชมคลิปต่อๆไปของผมสามารถกด Subscribe ในช่อง YouTube ของผม SCOTTFITT นะครับหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดหรือว่าผมพูดติดขัดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก่อนจากกันไปนะครับคุณอุ้มมีอะไรจะฝากบอกไหม
ก็ ไม่มีอะไรจะฝากครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กระทืบแชร์ด้วยครับผมเจอกัน
ครับผมแล้วเจอกัน
บ๊ายบาย
You think it's perfect and the feeling's worth it when we're getting down, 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 down.